มีบุญมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ใครที่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถไปร่วมบริจาคโลหิตกันได้ ที่ปตท.หลักเมืองนะฮะ หรือว่าบ่อปลาสุพรรณบุรี วันที่ 25 มิถุนายนนี้ครับเขาจะมีการบริจาคโลหิตหรือบริจาคเลือดนะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ช่วยต่อชีวิตคนนะครับปตท.หลักเมืองถาวรพาณิชย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับเชิญชวนร่วมทำความดีบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ในวันที่ 25 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาก็คือ 8 โมงเช้ายาวไปจนถึงบ่ายโมงณปั๊มปตท.หลักเมืองบ่อปลาที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นปตท.หลักเมืองถาวรพาณิชย์จังหวัดสุพรรณบุรีปีนี้จัดขึ้นต่อเนื่องนะครับเป็นปีที่ 3 แล้ว
ครับเขาก็จะมีนะฮะรถรับบริจาคโลหิตครับเคลื่อนที่จากโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราชของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมารับบริจาคโลหิตแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้บริจาคโลหิตและเจ้าหน้าที่นะครับถึงที่ปั๊มปตท.หลักเมืองบ่อปลาซึ่งจะเป็นรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะครับที่ทางคุณสมชายและคุณรัชนีสุจิตและคณะได้ร่วมบริจาคนะครับให้แก่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรีอีกด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะถ้าหากว่าใครอยากจะมาร่วมบริจาคโลหิตนะครับมาได้เลยนะครับที่ปั๊มปตท.หลักเมืองบ่อปลานะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีวันที่ 25 มิถุนายนนะครับเวลา 8 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 095 782 2694 หรือ 080 434 8885 นะครับไปทำบุญร่วมกันนะครับ
นี่ 25 มิถุนายนนี้นะครับผมก็ไปบริจาคโลหิตกันได้นะฮะเพื่อต่อชีวิตคนถือว่าได้ทำบุญนะครับ